มาดูแอนิเมชันของเดกุร่างหกดาวนะครับ เป็นเดกุร่างของเดอะมูฟวี่ภาคที่สองนะ ไม่แน่ใจว่ามันชื่อว่าภาคอะไร แต่ที่ถ้าจะไม่ผิดก็น่าเป็นวีรบุรุษกู้โลกนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ได้จากการสุ่มตู้แซดทั่วไปเลยนะแต่ไม่มีก็สามารถหาสุ่มได้นะครับ ไปดูแอนิเมชันในเกมกันเลย แน่นอนว่ามันไม่มีแอนิเมชันข้างนอกนะ ไม่มีให้กด ไปเลย มาดูแอนิเมชันของเดกุหกดาวในเกมเลยนะครับ ค่าวัดเริ่มต้นคือห้าร้อยนะครับ เป็นการตีกรวยนะ damage เริ่มต้นคือ สองพันสามสิบ นะครับ speed ที่คือ สี่จุดสอง แล้วก็ระยะ สามสิบห้า นะ โมเดลของร่างหกดาวอันนี้ถือว่าเท่นะครับ ดูดิ อื้อหือ แสบตาชิบหายเลย มาดูแอนิเมชันอันแรกกันเลย ปึ๊บ อือ Texas Smash ปะใช่ปะ ปึ๊บ อือหือ ปึ๊บ อุ้ย แสบตาชิบหายเลย แต่ปึ๊บอุ้ยเหี้ยโคตรเท่ โอ้ ว้าว <laughs> ไม่เห็นเลย มันแสบตาปึ๊บ วาร์ปเหมือนเด็กกูวาร์ปไปตีนะ ครับไปเลยนะครับ ขั้นที่สองเอาไปแปดร้อย ได้แบบขึ้นไป สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะ speed ที่ สี่จุดสองเหมือนเดิม ระยะ สามสิบห้าเหมือนเดิมนะ แอนิเมชันยังไม่เปลี่ยนนะครับ ครับไปเลยนะ ขั้นที่สามเอาไป สองพัน damage ก็คือเป็น หกพันห้าร้อยสิบ speed ที่ สี่จุดสองเหมือนเดิมนะ ระยะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า มันไม่ใช่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นการต่อยรัวๆดูดิ โอ้โห โอ้โห โคตรรัวเลย แต่แอนิเมชันมันเวอร์เกินจน อ้าว แสบตาครับ กลับไปเลยนะ ขั้นที่สี่เอาไป สองพันห้าร้อย แต่แบบขึ้นเป็น เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะ speed ที่คือ สี่จุดสอง ระยะ สามสิบเจ็ดจุดห้า เหมือนเดิมนะ แอนิเมชันเป็นการต่อยแล้วก็ต่อยรัวๆนะครับ กลับไปเลยนะ ขั้นที่ห้าเอาไป สองพันห้าร้อย damage ก็คือเป็น หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย speed ที่คือ สี่จุดสอง ระยะ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะ ระยะเพิ่มขึ้นมาสิบ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวลองปรับเป็น เออ ไม่แสบตาแล้ว พอปรับกราฟิกสูงเลยมาแสบตา ปุ๊บปุ๊บ โอ้โห ง่อย <laughs> ปุ๊บ โอ้โห แยกร่างเลยต่อย โอ้โห อันนี้ไม่ใช่สวยนะ แต่พอปรับสูตรแล้วมัน อืม ปรับเป็นกลางๆว่ะ เออ ประมาณนี้ แอนิเมชันเหมือนเดิมเนี่ย เออ พอปรับเป็นกลางๆก็พอใช้ได้ โอเค กลับไปเลยนะครับ ขั้นที่หกเอาไป ห้าพัน เดี๋ยวก็คือเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย สิบที่สี่จุดสอง ระยะ สี่สิบเจ็ดจุดห้า โอ้โห โคตรเท่ หุยกระโดดแล้วก็ฟึบอือหือ แอนิเมชันร่างนี้อย่างเท่อะ โอ้โห ตั้งแต่ได้มันมายังไม่เคยดูแอนิเมชันเลย โคตรเวอร์เลย เตะอือหือกระโดดไปเลยนะขั้นที่เจ็ดเอาไปห้าพัน แต่มันก็เป็นสองหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสี่จุดสองระยะห้าสิบสองจุดห้านะ อันนี้เพื่อยังเป็นการ กระโดดขึ้นไปแล้วก็เตะลงมานะแต่ว่าเท่อะดูดิ ฟิว กลับไปเลยนะขั้นที่แปดอัพไปโคตรแพงเลยตอนนี้สองแสนห้าหมื่นนะครับ แต่มันคือเป็นหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสิบที่สี่จุดสองระยะห้าสิบสองจุดห้านะแอนิเมชันยังเป็นการกระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็เตะนะครับ เพื่อ กระโดดไปเลยนะขั้นที่เก้าเอาไปสามแสนแปดหมื่นห้าพัน เดี๋ยวมันก็เป็นสองแสนเก้าหมื่นสองพันสิบที่สี่จุดสองระยะห้าสิบเจ็ดจุดห้านะ แอนิเมชันยังไม่เปลี่ยนนะครับกระโดดไปแล้วนะขั้นที่สิบเอาไปสี่แสน เดี๋ยวมันขึ้นเป็นสี่แสนสองพันนะครับสิบที่คือสี่จุดสองระยะหกสิบเจ็ดจุดห้านะ เปลี่ยนเป็นการตีวงแหละ แอนิเมชันก็ยังไม่เปลี่ยนนะ เออ จะเป็นการพุ่งไปเตะเหมือนเดิม กลับไปเลยนะขั้นที่สิบเอ็ดเอาไปสามแสนหกหมื่น max แล้วนะครับ damage ก็เป็นห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสิบที่สี่จุดสองระยะเก้าสิบ จุดห้านะ เอ๊ะแอนิเมชันแค่นี้เหรอ มีถึงเตะเหรอ นึกว่าจะเรียกบูโกมาช่วย เอ๊ะแต่ก็ได้แล้วแหละอันนี้ถือว่าเท่อยู่ เอาอีกสักตัวเผื่อมันบั๊ก เออยังเป็นการติเหมือนเดิม ดูสิ โอ้โหอุ้ยอุ้ยแสงสีเยอะจังมาสรุปค่าวางของเดกูหกดาวร่าง ดับเบิล วี เลยนะคือร่างนี้เลยนะก็คือหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากดูตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบาย เฮ้อ จ้า เออ